เกมการฟาดแข้งของพลพรรคนักเตะลูกหนังโต๊ะเล็กของไทยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ สิบห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเป็นการลงสนามนัดที่สองของทีมไทย โดยในวันนี้เป็นการพบกับทีมบูรไนดารุสลาม ที่สนามอินดอร์ยิมเนเซียม สอง ภายในศูนย์กีฬาแห่งชาติ เจ็ดร้อย ปี โดยทีมไทยมาในชุดสีน้ำเงินล้วน ส่วนทางบูรไนมาในชุดสีแดง ครึ่งแรกทีมไทยได้ประตูนำไปก่อน ห้า ประตูต่อหนึ่ง จากเจเด็ดพูนเพิ่มตั้งแต่นาทีที่สาม จากนั้นเพียงหนึ่งนาที เจเด็ดพูนเพิ่มคนเดิมก็มายิงประตูที่สองให้ทีมไทยนำบูรไน เป็น สอง ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ สิบเอ็ด ธนากรเพชรพกุลก็มาซัดประตูที่สามให้กับทีมไทย โดยบูรไนมาได้ประตูตีไข่แตกจากลูกฟรีคิกอันสุดสวยของซันฟูลาลิฟฟินในนาทีที่ สิบสาม จากนั้นนาทีที่ หก เจเด็ดพูนเพิ่มก็มาบวกประตูเพิ่มให้กับทีมหนีห่างเป็น สี่ ประตูต่อหนึ่ง และเป็นแฮตทริกของเจ้าตัว และในช่วงท้ายครึ่งแรก ธนากรเพชรพกุลก็มายิงประตูให้ทีมไทยนำห่าง เป็น ห้า ประตูต่อหนึ่ง จบในครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มเกมได้เพียง ห้า นาที สันเพชรแก้วช่วยก็มายิงประตูให้ทีมไทยหนีห่างออกไปเป็น หก ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเพียงนาทีเดียวสันเพชรคนเดิมก็มาซัดประตูให้ทีมไทยหนีออกไปเป็น เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด วิวัฒน์ไทยเจริญก็มาบวกสกอร์เพิ่มให้ไทย หนีห่างบูรไนเป็น แปด ประตูต่อหนึ่ง ถัดมาเพียง สาม นาที ธนากรเพชรพกุลก็มาซัดประตูที่สาม ของตัวเองและเป็นสกอร์ให้ไทยหนีห่างออกไปเป็น เก้า ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้น บูรไนก็มาได้ประตูไล่มาห่างๆเป็น สอง ประตูต่อเก้า จากซัตฟูลาลิฟฟิน และในนาทีที่ สามสิบสี่ ธนากรคนเดิมก็มาซัดประตูให้ไทยหนีห่างไปเป็น สิบ ประตูต่อสอง และเป็นประตูที่สี่ของเจ้าตัวในเกมนี้ และในช่วงท้ายเกมทีมไทยก็มาได้ประตูอีกสองลูกจากวัชระไกรศรีในนาทีที่แปด สามสิบแปด และนาทีจีป่นในนาทีที่ สามสิบเก้า ยิงประตูปิดท้ายให้ทีมโต๊ะแรกไทยถล่มบูรไนดารุสลามไปด้วยสกอร์ที่ท่วมท้น สิบสอง ประตูต่อสอง
ครับก็เกมวันนี้ก็รู้สึกว่าเด็กตั้งใจเล่นกว่าแมตช์แรกแล้วก็ความเข้าใจเกมดีดีขึ้นกว่าแมตช์แรกเพราะมันเกร็งแมตช์ที่แรกแมตช์แรกเนี่ยเกร็งเล่นบางคนที่ห่างหายเกมทีมชาติเยาวชนเนี่ยนานนะครับแล้วก็มาแมตช์นี้ดีขึ้นนะครับครับผมก็ทุกคนก็เต็มที่ก็ยินดีกับเด็กๆนะครับที่ร่วมกันเล่นนะครับก็ขอให้ตั้งใจอย่างนี้ตลอดนะครับส่วนแมตช์หน้าเจอกับอินโดนีเซียก็คิดว่าเป็นเกมที่หนักนะครับก็พยายามจะเป็นที่หนึ่งนะครับเพราะลูกลูกเกมได้ข่าวว่าของอินโดเขามีทีมชาตินะครับของมาประมาณ หกเจ็ด คนก็คิดว่าแต่เด็กของเราสู้ได้นะครับทั้งความฟิตอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องอาศัย เล่นกันมานานนะครับก็คิดว่าน่าจะชนะน่าจะเป็นที่หนึ่งในสายนะครับนะครับ โดนใบแดงก็คือจังหวะคือเปลี่ยนตัวแล้วก็ได้เล่นมีตัวเสริมมากขึ้นนะครับเพราะเราพยายามนะครับตัว มีแค่สิบสองคนในการเล่นเนี่ยมันก็พยายามเซฟให้มากที่สุดทั้งใบเหลืองนะครับใบแดงแล้วก็การบาดเจ็บนะเนื่องจากสนามเราเด็กไม่เคยเล่นมานะครับก็ต้องพยายามปรับนะครับให้ให้มัน ความคุ้นเคยมากขึ้นนะครับก็สองนัดที่ผ่านมาก็เด็กสร้างความคุ้นเคยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของสภาพสนามแต่เกมต่อไปที่เจอกับอินโดก็น่าจะ น่าจะดีนะครับก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเก็บแต้มนะครับครับผมต้องเหรียญทองครับนะครับก็ ถ้าได้เหรียญทองก็คือเสมอตัว <laughs> นะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานอยู่แล้วครับพอครั้งสองครั้งที่ผ่านมาในครั้งที่ผ่านมาเราก็แชมป์อยู่แล้วแล้วก็ระดับในอาเซียนเราน่าจะดีกว่าทีมอื่นๆนะครับเพราะเรามีตัวระดับไอ้ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกนะครับมาช่วยหลายๆคนนะครับนะครับ
ส่วนผลอีกคู่ที่แข่งขันจบไปก่อนหน้านี้ มาเลเซียพลิกล็อกเฉือนชนะรองแชมป์เก่าอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง สำหรับโปรแกรมในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ทีมไทยจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียในเวลา สิบห้านาฬิกาที่สนามอินดอร์ยิมเนเซียม สอง ภายในศูนย์กีฬา เจ็ดร้อย ปี มาดูความเคลื่อนไหวภายในโรงแรมที่พักของทีมนักเตะไทยกันบ้าง หลังจากที่แข้งปัญญาชนไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบสองไปแล้วในการแข่งขันกีฬามหาลัยอาเซียนครั้งที่ สิบห้า ซึ่งในวันนี้ทางสตาฟโค้ชก็ได้ปล่อยให้นักบรรดานักเตะพักผ่อนตามอัธยาศัย โดยมีเพียงการลงว่ายน้ำเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมเชียงใหม่ฮิลล์ซึ่งเป็นที่พักของทีมชุดนี้ ก่อนที่จะลงสนาม ซ้อมทีมต่อไปในวันที่ สิบแปด ธันวาคม โดยจะลงสนามในรอบที่สอง จะรอพบกับทีมอันดับสองของสาย บี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งทางเจ้าเก่งสุรชาติสาลีพิมพ์กัปตันทีมจอมแก่ง และเจ้าตั๊กสุมัญญาปุริสายสองแข้งตัวเก่าของทีม ชุดนี้ เผยถึงสภาพความพร้อมของทีมในการรักษาแชมป์ให้ได้ในฐานะแชมป์เก่าแปดสมัย และกล่าวถึงความเป็นอยู่ของทีมที่จะลงฟาดแข้งในรอบสองนี้ พร้อมกล่าวเชิญชวนแฟนกีฬาชาวเชียงใหม่ให้ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักเตะไทย
ก็สภาพทีมตอนนี้ก็ก็โอเคครับเหมือนกับ ว่า มา ซ้อมซ้อมใหญ่ไปเรื่อยๆก็คือ จากที่เตรียมทีมมาก็ ซ้อมทีมกันก็ไม่ค่อย ไม่มากเท่าไหร่เหมือนกับว่าเราค่อยปรับไปเรื่อยๆ จน ก็ไม่แน่อาจจะดีใน แมตช์ชิงเลยก็ได้อะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมั่นใจแค่ไหนที่จะเข้าไปในรอบสอง
แล้วก็ ส่วนคู่ต่อสู้ในรอบ รอบรองกับรอบชิงก็ เราก็ แก้เป็นเป็นช็อตช็อตไปก็คือ ส่วนในรอบรองเราน่าจะ ไม่ อ่า มาเลเหรอ
น่าจะเป็นมาเล
อ่าไม่มาเลก็
พม่า
พม่า เราก็เจอใครก็ได้ครับ ก็ คงไม่ต่างกันมากอะไรประมาณนี้สำหรับสองทีมนี้ก็มั่นใจที่จะผ่านได้ ส่วนรอบชิงก็ค่อยแก้กันอีกทีว่ายังไง
ก็ตั้งแต่วันแรกมาอยู่ก็รู้สึกว่า เราปรับตัวกันได้ดีครับเพราะว่าน้องๆ ต่างจากหลายสถาบันมารวมกัน ตอนแรกก็ก็ยังปรับตัวไม่ได้แต่พอมาอยู่รวมกันแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันกันครับแล้วก็รู้จักกันดีแล้วก็เล่น อะไรกันดีมากครับ การเป็นอยู่ก็ถือว่าดีครับโรงแรมได้โรงแรมดีแล้วก็การกินการอยู่ก็เราก็ทำพร้อมกันตลอด มาเป็นทีมอะไรเงี้ยครับ
แล้วสตาฟเป็นไงครับ
สตาฟโค้ช ก็เป็นคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็เราก็ ก็ทำตามเขาตลอดแล้วก็เขาก็ ให้ให้ให้ใจเราดีแล้วก็ดูแลเราดีทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องเงิน ก็ดี
อ่ะฝากถึงแฟนบอล
ก็อยากฝากถึงแฟนบอลชาวเชียงใหม่นะครับว่ามาร่วมกันเชียร์ เราก็คงน่าจะเข้าชิงแล้วก็ เราทำให้เต็มที่แล้วก็น่าจะได้เหรียญทองที่แม่โจ้ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆครับเป็นกำลังใจกันเยอะๆแล้วก็พวกเราก็ทำเต็มที่เอาเหรียญทองกลับ มาให้ประเทศไทยครับ